จำความได้ผมก็รู้จักท่านโด่งดังมากนะครับในวัยเด็กเนี่ยได้เคยเจอรู้จักแล้วเราก็ไปศึกษาว่าเหรียญรุ่นแรกท่านออกปีอะไรท่านจะดังมากคือหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอ่าหนังสือที่ถูกตีพิมพ์ปีหนึ่งห้าเนี่ยนะครับอย่างปริทัศน์เนี่ยที่ผมเคยเอามาดูเนี่ยหลวงพ่อคูณลง ลงมีของปลอมตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะ แล้วผมว่าควบคู่กันไปปีหนึ่งสองเนี่ยเขาบอกว่าบางคนเขาเรียกเหรียญโยนสระท่านดังด้วยจริยจริยวัตรของท่านอยู่แล้วผมว่าท่านดังมาควบคู่กันผมเริ่มเล่นพระเนี่ยพระของท่านเล่นอยู่แล้วจะมาทันเหรียญปีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเนี่ยผมเคยซื้อในเหรียญราคาสามร้อยห้าสิบบาทไม่แยกบล็อกนะเหรียญหนึ่งเก้าจะแพงกว่าผมจำได้เลยมาคัดที่ท่าพระจันทร์นะผมจำได้เหรียญเหรียญละสามร้อยห้าสิบผมว่าน่าจะมาประมาณปีสามแปด สามเก้านะแล้วเหรียญแล้วแล้วพระหลวงพ่อคูณดังแบบพีคสุดๆคือพระกิ่งทิ้งทวน เป็นรุ่นสุดท้ายที่ท่านจะสร้างพระเพราะตอนนั้นมีการสร้างพระท่านเยอะมาก นะผมจำได้เลยบ้าวัดท่านโอ้โหกว่าจะไปถึงนี่หัวแดงกันเลยเราก็จะนั่งกระบะกระบะหลังนึกภาพออกไหมผมจำได้เลยอันหนึ่ง หนังสือพิมพ์ แล้วก็ตีหัวอ้าวอ้าวอ้าวลูกหลานเอ้ยดูหลานเอ้ยอย่างเงี้ยโอ้หัวนี่มึนจ้ะผมผมได้มีโอกาสสองครั้ง ครั้งแรกก็คือที่วัดบ้านไร่เลยแล้วครั้งที่สองเนี่ยอ่าท่านจะมาที่วัดนิมมานนรดีท่านนั่งฮอมาแล้วท่านก็เอาเหรียญมาแจกเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นกูนั่งฮอปลอดภัยดีมีลาภผมไปแข่งแฟนพันธ์แท้ปีสองพันแปดคำถามในรายการแฟนพันธ์แท้เนี่ยจำได้เลยเพราะผมรับกับมือท่านเลยทุกวันนี้ผมศรัทธาหลวงพ่อคูณมากนะผมจะมีตะกรุดทองคำแล้วก็จะมีเส้นเกศาของท่านเลี่ยมติดตัวอยู่ก็ก็ใช้มาถึงถึงปัจจุบัน เอาระดับเซียนแนวหน้านะเฮียเซ้งโคราชเนี่ยเป็นคนที่เล่นหลวงพ่อคูณคนแรกๆ ผมบอกเลยว่าผมไม่มีประสบการณ์เลยป๋าพยับเคยเล่าให้ผมฟังว่ามึงรู้ไหมทำไมกูถึงไม่โกนหนวดโกนเคราปุ๊บโอ้โหแม่งขนหัวแม่งลุกเลยท่านเป็นพระที่มีอภิญญาสูงในมุมมองผมเนี่ยเล่นรุ่นไหนก็ได้หลายหลังจากปีสามหกถ้าเป็นหลวงพ่อคูณไม่ศรัทธา ได้เหรอ ต้องถามว่าใครเลิกคนที่เขาดูพระเป็นพระเก๊ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวเหตุเพราะคุณดูไม่เป็นแล้วคุณก็เหมารวมหมดบางคนไม่เคยดูเลยแต่เห็นหน้าผมเกลียดผมแล้วมันน่ากลัวคือเซียนปลอม เออแล้วดูไม่เป็นไรพยายามยัดให้มันแท้อย่างเงี้ยน่ากลัวน่ากลัวที่สุดคือใจคนใจที่มีอคติใจที่มืดมัวคุณไม่มีวันเห็นความสว่างได้หรอกเพราะใจคุณมืดมัว จะเอาสิบห้าล้านนั้นแพงที่สุดชอบที่สุดเลยนะผมชอบเหรียญรุ่นแรกเหรียญโยนสามเนี่ยตอนนี้เหรียญละแสนกว่า คือสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อคูณจะดังมากเลยในการตอกตะกรุดเข้าแขนมันเจ็บมากนะ ผมผมจำได้เลยผมไปยืนดูอ่ะตอนนั้นน่ะไอตอนที่ผมไปที่วัดบ้านไร่เนี่ยเขาจะมีเขียงอันหนึ่งเป็นท่อนไม้แล้วก็จะดึงหนังออกมา ดึงหนังออกมาแล้วก็มีค้อนตอกตึ้งแล้วก็สอดปุ๊บแล้วก็ไปหลวงพ่อเสกสมญานามเขาเนี่ยเสกแล้วสับสปาร์ต้าท่านก็จะสับเลยแบบ นะครับเป็นวัยรุ่นกดหัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลวงพ่อไม่เข้าโอ้โหเลือดติดเต็มเบาะเลยโอ้โหเลือดติดเต็มเบาะเลยเขาว่าไม่เข้าอ่ะเป็นมีดหมอหลวงพ่อจำลองจะใช้มีดหมอแบบอย่างนี้แล้วกรีดอ่ะแบบจับคอแล้วกรีดเงี้ยกรีดเงี้ยผมก็เคยเข้าเลือดพุ่งแล้วโอ้โหจับกดอ่าหลวงพ่อคูณเนี่ยเก็บได้ทุกรุ่นแต่ถ้าอยากจะได้รุ่นเก่าๆของท่านเนี่ยผมแนะนำหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญที่มีรูปทรงสวยและพิธีดีเลือกเก็บครับปีสามกว่าก็เก็บได้แต่เลือกเลือกที่มันสวยๆสนใจจะสะสมเนี่ยผมบอกสะสมได้หมดแล้วก็เล่นได้และเป็นพระดีมีอนาคต
สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโคนทองสุขแก่น